สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ สู่ช่องเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot ค่ะ วันนี้เรามาเป็นคลิป random กันอีกแล้วนะคะ คลิป random ของช่อง O ค่ะ ใครที่ผ่านมาเจอนะคะ ถือว่าไม่บังเอิญ และถ้าดึงดูดใจให้เข้ามาไปดูในคลิปเนี่ย ก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้ดีๆนะคะ ว่าถ้าเรื่องไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณต้องการที่คุณอยากได้นะคะ แล้วมันเกิดขึ้นจริงในคำทำนายนะคะ โอเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วมันตรงกับสิ่งที่คุณขอค่ะ แสดงว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆในอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆนะคะ คลิป random คลิปนี้ค่ะ มาในหัวข้อที่ว่า ผลบุญของคุณนะคะ จะหนุนนำดวงชะตาคุณให้พบเจอสิ่งใดนะคะ หลังจากนี้นะคะ ภายใน สาม เดือนเนาะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่ Angel Answer นะคะ อยากจะบอกทุกคนทุกท่านว่าอย่างไรบ้าง บางคนบางท่านนะคะ อาจจะทำบุญกุศล เช่น ร่วมอนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะคะ กับทุกท่าน เวลาเห็นใครทำบุญ เวลาเห็นใคร เอ่อ เข้าวัดนะคะ เวลาเห็นใครทำความดีค่ะ หรือแม้กระทั่งร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณโตโน่ก็ได้นะคะ ที่ได้ร่วม เอ่อ เอ่อ ว่ายน้ำนะคะ สองฝั่งโขงลาวไทยนะคะ ก็เป็นผลบุญเหมือนกัน หรือว่าบางท่านสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่แล้ว นอนสมาธิอยู่แล้วนะคะ ก็เรามาดูกันว่าไพ่ Angel Answer จะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับคลิปนี้ค่ะ อืม เป็นการตัดสินใจ การชั่งใจ Compromise เนี่ย ก็คือเป็นการที่ดูสัดส่วนว่าอะไรดี อะไรไม่ดี ชั่งใจ ตัดสินใจ เลือกได้เลยนะคะ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับชีวิตคุณจะ balance มากยิ่งขึ้น จะอยู่ในจุดที่สมดุลมากยิ่งขึ้น ทั้งสมดุลพลังงาน สมดุลเรื่องราวในชีวิต เรื่องราวความรัก เรื่องราว เอ่อ การออกกำลังกายกับการทำงาน ความรักกับการทำงานแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันว่า หนึ่งใบจาก Wisdom Oracle นะคะ ผลบุญกุศลที่คุณทำจะหนุนนำดวงชะตาคุณไปเจอเรื่องราวใด Royal Heart คุณจะเจองานที่ชอบ งานที่ใช่ คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเจอคนรักที่ดีนะคะ คุณจะได้เจออะไรที่ได้กลับเข้ามาตัดสินใจ ได้กลับมาเลือก ได้เจอคู่รักที่ดี คนรักที่ support เจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอเรื่องราวที่ดีนะคะ เจองานที่ชอบ เจองานที่ใช่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ผลบุญเนี่ยนะคะ จะหนุนนำคุณไปเจอเรื่องราวใดในชีวิตค่ะ ผลบุญหนุนนำดวงชะตาคุณไปเจอเรื่องราวใดในชีวิตนะคะ ใครสนใจเซ็ตครีมหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำ รีวิวใต้ description box นะคะ ติดต่อโอมาได้เลยถ้าใครสนใจ ลดฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยผิวนี่ไม่บางลงนะคะ มันจะค่อยๆทยอย จางลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้ายิ่งกินคอลลาเจนเนี่ย คอลลาเจนเนี่ยที่บำรุงที่กินเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะได้เรื่องผิวผมเล็บ แล้วก็ได้เรื่องสุขภาพ ได้เรื่องความสวยงาม ผิวก็สวย ลดริ้วรอยด้วยนะคะ ก็ยังไงลองทานดูนะ รีวิวใต้ description box แล้วก็ติดต่อใต้ description box มาได้เลยโอ ให้คำแนะนำให้ค่ะ ชาวกองนี้นะ โอมีความรู้สึกว่าคนรอคนรักทางไกล คนรอคุณรองานที่ใช่ คุณได้ไปสมัครงานแล้วรอเขาเรียกสัมภาษณ์หรือรอการประกาศการงานนะคะ เรามาดูกัน ว่าผลบุญที่คุณทำจะหนุนนำดวงชะตาคุณไปเจอเรื่องราวใดในชีวิตจากนี้นะคะ โอ้โห คุณจะมีความเฉลียวฉลาดมากยิ่งขึ้น อะไรที่คุณหาทางออก หาทางแก้ปัญหาค่ะ คุณจะเจอทางออก คุณจะเจอทางออก ทางแก้ปัญหาที่ดี เจอกัลยาณมิตรคนเก่าๆกลับมา อาจจะเป็นคนญาติเก่าๆ คนรักเก่าๆนะคะ เขาจะกลับเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก แล้วก็จะเจอในเรื่องของ การเงินค่ะ คุณจะได้รับความมั่นคง ความมั่นคั่งทางด้านการเงิน แล้วคุณก็จะมีการมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินที่มันมั่นคง เช่นการปรับระดับเรื่องเงินเดือนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสในเรื่องของการที่จะไปเที่ยวผจญภัย เจอสิ่งต่างๆที่ยาก แต่คุณจะจัดการอยู่ทุก ทุกอย่างอะค่ะ คุณจะจัดการได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณจะมีเซนส์อย่างรู้มากขึ้นค่ะ คุณจะไม่สนใจกับสิ่งรอบข้างค่ะ คุณจะมีเซนส์ คุณจะมีลางสังหรณ์ คุณจะเดินตามทางที่ใช่ ไปในทางที่คุณชอบนะคะ แล้วก็จะมีพละกำลังในเรื่องของความคิดการตัดสินใจ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค่ะ ใคร ใครอยากขายที่ดินก็มีโอกาสที่จะขายได้ ใครทำงานอยู่มีโอกาสที่จะขายของ แล้วก็มีสร้างเม็ดเงินมาอย่าง อย่างแบบ เยอะมากๆ หรือจะมีโอกาสที่จะมีผู้หญิง ผู้ใหญ่ผู้หญิงอะค่ะ เป็นคุณแม่หรือคุณยาย คุณย่านะคะ เข้ามาช่วยให้การเงินของคุณมันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เรามาดูกันอีกสำรับหนึ่งค่ะ กับผลบุญหนุนนำคุณไปใน โชคชะตาคุณไปในทิศทางไหนนะคะ โอ้โห คุณจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องการเงินจริงๆค่ะ หรือแม้กระทั่งคุณจะมีโอกาสที่จะได้ลงทุนนะคะ แล้วก็จะมีการต่อยอดทางด้านการลงทุน อย่างเช่นคุณจะต้องลงทุนสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย จะมีคนมาช่วยคุณลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณน่ะ จะได้ตื่นรู้แล้วนะคะ จะได้รู้แล้วว่าการทำไปในทิศทางไหนแล้วมันดีกับชีวิตคุณค่ะ คุณจะมีโอกาสที่ การ เอ่อ การจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในการขอพรในเรื่องของการปรับระดับ การเป็นผู้นำ การทำงาน การหาทางออก มีแนวความคิด คิดออกคิดได้ค่ะ แล้วก็ในการจัดการกับปัญหาในทุกๆเรื่องนะคะ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนใครที่มีภาระหนี้สินจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยจัดการภาระหนี้สินให้ค่ะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ สุขภาพเก่าอาจจะกำเริบนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นไข้หวัดบ้างนะคะ ในช่วงสิ้นปีนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานกลางค่ำกลางคืนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องจัดการกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานคิดงานในตอนกลางคืน หรือมีไอเดียเจ๋งๆตอนกลางคืนค่ะ มันจะนำพาการเงินมาให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ โอ้โห คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบ ปุบปับฉับพลันเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้วางแผนการซื้อบ้านนะคะ หรือมีการซ่อมแซมบ้าน มีการซ่อมแซมรถซื้อรถนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ โชคชะตานำพาให้คุณมีการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเงินของคุณที่คุณได้รับการเงินเงินเป็นประจำเนี่ย คุณมีโอกาสต่อยอดนะคะ มีโอกาสแบ่งใช้จ่ายไปในทิศทางที่อาจจะเป็นช่วยทำบุญในเรื่องของงานศพหรือเกินการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ในการรักษาเยียวยาในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานก็เป็นไปได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบุญกุศลหนุนนำที่คุณทำจะนำพาให้ชีวิตคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ใครที่เป็นภาวะมีหนี้สินเนี่ยคุณจะมีโอกาสทางด้านการเงินในการที่จะมาโปะหนี้โปะสินได้อย่างสำเร็จนะคะ แล้วก็ดูมีโอกาสที่จะคิดงานออก มีไอเดียเจ๋งๆในตอนกลางกลางคืนก็เป็นไปได้นะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนอะ จริงๆจังๆเลยนะเนี่ย เออ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจาก คนเก่าๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เคยคุณคุณอาจจะเคยคุย เคยคุยเหมือนเคยเจรจา เคยสื่อสาร เคยตกลงกันไว้อะค่ะ เหมือนเขาจะกลับมาทำให้พรของคุณนั้นน่ะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูไพ่พันตาออราเคิลกันอีกสักห้าใบค่ะ ผลบุญที่คุณทำหนุนนำดวงชะตาคุณไปในทิศทางใด อืม หลุดออกจากฝันร้ายอะไรที่มันจะต้องเสียไปอะไรที่จะต้องแก้ไขนะคะ มันเหมือนกับผลบุญของคุณเนี่ย มาช่วยปัดเป่ามาช่วยแบบ คือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วคุณน่ะเหมือนกับได้ไปทำพิธีกรรม เช่นเดินทางไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ หรือช่วยเหลือในเรื่องของอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย คือพอจะมีเรื่องเหตุการณ์ใช้จ่าย คุณก็จะมีโอกาสแบบ ลางสังหรณ์ผ่านทางการฝันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้หลุดออกจากพันธนาการที่มันเป็นเหมือนฝันร้ายในชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณจะหลุดออกจากกรอบ คุณจะโอเคมากยิ่งขึ้น คุณจะได้อยู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้น อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วมันทุกข์ อะไรที่มันอยู่แล้วมันมีแต่ภาระงาน มีแต่ปัญหา มีแต่พันธนาการ เอาออกจากตัวคุณเองไม่ได้เลยหลังจากนี้ค่ะ จะโน้มนำ ผลบุญจะหนุนนำคุณให้เจอแต่ในสิ่งที่โอเค หลุดออกจากอุปสรรคปัญหาแล้วนะคะ ยังไงยังไงก็อย่าลืมพิมพ์ขอบคุณในสิ่งที่คุณเนี่ยอยากได้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องโอด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ